คนติดตามหมื่นกว่าแล้ว
ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนาครับ วันนี้จะมารับบทบาทเป็นนายหน้านะครับผมก็ พาทีมงานโทรหนึ่งครับ มาลง พาทีมงาน มาลงขุดสระครับ นี่ครับพื้นที่ขุดสระ ก็ ดิน
ช่องอาจารย์ไทยครับ
ประมาณ สองร้อยเที่ยวได้อยู่ครับผม
ไทยอะไร
ก็ นี่ก็พาทีมงานมาก็ จอดกันเซอะซะเลย
อาจารย์ผัดไทยเหรอ ผัดไทยมันต้องใส่มันต้องใส่ไข่ดาวด้วยมันถึงจะพิเศษ ใช่ไหม
เอ้า จานไทยทำสระให้เขาสวยๆนะ
อาจารย์ผัดไทย
ใช่ไหม
เอฟ ซี เรียกอาจารย์ผัดไทย
<laughs> ทำสระให้เขาสวยๆนะอย่าให้เสียชื่อนะ ใช่ไหมเจ้าบอย
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมวิ่งผมมีหน้าที่วิ่งอย่างเดียว
ไอ้เสี่ยบอยอะต้องกำกับด้วย <laughs> โอ้นั่งยิ้มเลย
ไม่กำกับครับ ผมนับวันสามวัน สามวันพอสามวันพอ
<laughs> โอ้ใช่ไหม
พอวันนี้งานนักกันหมดวัน
<laughs> จานจานอะไร
รถมันอะไรอ่ะ
หมดไปแล้วถึงนึงแล้ว
เชื่อหมอ เชื่อวานเนี่ย
อ้าว อ้าว
ใบใหญ่กินบอกกินวันละสิบกว่าใบอ่ะใบ
อันนี้นี่ใบนี่ก็เคี้ยวไปนี่เคี้ยวเหมือนกันเนี่ย <laughs> เคี้ยวใบยูคาเนี่ย
ก็เนี่ยที่เที่ยวไปเนี่ยมันเกี่ยวเหมือนกันนะไฟมันก็ได้นะเหมือนเลยนะ
เอา วัน วันนี้ก็แมคโครมาอยู่กันสามค่ายนะครับ ฝั่งนู้นก็ ไม่รู้เป็นของใครอ๋อของดำกรีน
ต้อง
เออ ฝั่งนู้นของดำกรีนครับนู่นอยู่ไกลมองไม่เห็นหรอกครับ แต่เราก็มาดูทีมงานเราดีกว่า อ่ะ ทีมงานโทรหนึ่งนะครับ ออกไหม ไม่ออกว่ะ อ่ะ
ยังไม่ถึงน้ำเลย
โอ้ดินสวยมากเลย นี่ครับเขาเจาะดูครับว่าดินเป็นลักษณะไหน ดินสวยมากเลย ดินสวย
น้ำออกวะ
ไม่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 ขุดไปมันแห้ง จนกว่า
ล่าง
กว่าจะได้ระดับมันแล้วมันก็ซึมมาเรื่อยๆ เอออ่ะ โอ้ ตายแล้ว นะครับ อืม
มันจะได้เลี่ยมนั่นน่ะ
ครับ ไอ้ตรงนั้นเป็นนาเป็นของเขาหรือเปล่า เป็นนาของเขา
โอ้มันไปจริงว่ะ
ครับมันเหลี่ยมแล้วแกก็จะเอาสระตรงนี้ เวลานั่นไปก็สู่ปลากิน เอาหนักใจเลย ร็อกกี้สายจวด <laughs> ไหน ไม่ต้องห่วง จมแล้วก็ตีนี่ลงมาวิ่งเลยแหละ ครับแล้วก็โกยขึ้นปิดให้เขาคืน ก็อาจจะตะกุกตะกักหน่อยครับพอเพราะเรา เพิ่งเอารถมาถึงนะครับ
โอ้ยแกงอน
<laughs>
แกงอน
เราเพิ่งเอารถมาถึงครับเราก็ ต้องทำแบบ หา จุดแล้วก็ถึงจะวิ่งได้ นะครับ ดินเจาะแล้วก็เทสดูดินก่อนนะครับว่าดินมันจะขุดได้ลึกสักเท่าไหร่ แต่ถ้าได้ลึกประมาณสามเมตรก็ ถือว่าขนาดนี้ก็ได้ดินหลายร้อยเที่ยวอยู่ครับ เนี่ยเอามาถึงนี่เลยก็ได้จันไทยเนี่ย แซะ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 ให้รถวิ่งได้ก็ได้เนาะ
เป็นมันจะเป็นตอมันเนี่ย
ไหนเราเราเรา แซะให้มันตรงๆอ่ะ ให้ได้ดินเยอะ
นี่แหละเอาแนวตอยางนี่
ๆครับนั่นแหละให้ได้ดินเยอะๆหน่อย อ่ะ ดินจอดแล้ว นี่ครับพื้นที่ขุดสระ ของเรายูคาเขาก็ตัดแล้ว ก็วิ่งได้แล้วครับ
แพ้เลย ไอ้แพ้เลย
เจ้า เอาจะไปเส้นตรงไหนนั่นน่ะ เส้นไป เส้นไปเร็วๆ นี่ตรงนี้แหละมา เนี่ยต้นใหญ่เนี่ย นี่ครับก่อนจะลงงานทุกครั้งนะครับ ต้องทำสิ่งนี้ เสยติ้นได้เสยติ้นได้บอกไว้นะครับ ว่า ก่อนจะลงงานทุกครั้ง ต้อง ขอให้ทำงานแบบ ไม่มีอะไรมา ขวางกั้นได้นะครับผม นั่นเลยครับ
โอ้เช็คไหม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ